สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ชื่อจินนี่ค่ะ
พี่ชื่อเกวลินนะคะ
พี่ชื่อเจครับ
พี่ชื่อแบงค์นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาพาน้องๆเนี่ยไปทัวร์แผนกอิเล็กกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะและนี่นะคะก็คือมินิสตูดิโอของที่นี่นะคะแผนกอิเล็กทรอนิกส์เดี๋ยวพี่จะพามาดูค่ะว่าส่วนมากเนี่ยเราจะใช้ทำอะไรกันบ้างนะคะ
ด้านในนะคะก็จะประกอบไปด้วย ไฟนะคะ แล้วก็มี green screen ซึ่งเอาไว้ตัด ด้านหลังนะคะ แล้วใส่เป็น อาจจะเป็นการ stream เกมหรือ อะไรหลายๆ
การไลฟ์สดต่างๆนะคะข่
อย่างนะคะใช
องวิทยาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอมที่ควบคุมนะคะ การฉายภาพด้านหน้านะคะ เดี๋ยวพี่จะพาออกไปดูนะคะ น้องๆลองดูวิธีการที่พี่คนสวยคนนี้ทำก่อนเลยนะคะ เขาเป็นมือโปรมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองออกไปดูด้านนอกกันนะคะน้องๆ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องที่เราใช้ถ่ายกันประจำนะคะสำหรับ e-tech ปีที่แล้วนะคะ เรามีการจัดการแข่งขัน ROV ด้วยนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลยสนุกมาก ตัวนี้นะคะก็จะเป็นจอแสดงผลนะคะของเมื่อกี้ที่แนะนำเข้าไปด้านในนะคะ บอกเลยว่าชัดแจ๋ว
ก็ไปดูข้างบนกันต่อเลยนะคะ
ไปกันเลยครับ ใครพูดตรงนี้
เยี่ยมปรับเขาไปเยอะเว้ย
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวแรกที่พี่จะแนะนำให้น้องนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นวงจรไฟวิ่งนะคะ ถ้าเกิดน้องๆได้เข้ามาเรียนนะคะ ที่วิทยาลัยของเรานะคะ มีอุปกรณ์มากมายเลยนะคะ มีอุปกรณ์ทุกอย่างเยอะมากมายเลยนะคะ น้องๆนะคะ จะได้ไม่ต้องแย่งกันเรียนแล้วก็เรียนได้ทั่วถึงเหมือนกันทุกคนแน่นอนเลยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็น arm bot นะคะ ก็จะเป็นแขนกลหยิบจับสิ่งของ ก็จะเป็นการจำลองแขนกลจากโรงงานที่เป็นตัวใหญ่ๆนะคะจำลองออกมาให้เราได้ดูกันนะคะ ก็นี่เลย ก็นี้นะคะ น้องทำงานทั้งวันแล้วนะคะ น้องเหนื่อยก็ ใช่ค่ะ น้องเหนื่อยนะคะวันนี้น้องแบบใช้พลังงานเยอะ ก็มีผิดพลาดนิดนึง ค่ะก็ไปดูโซนต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ พี่แบงค์
ครับผมสำหรับตรงนี้ก็คือหุ่นยนต์ AGV นะครับ จะสังเกตได้ว่าล้อมันจะไม่เหมือนกับ รถธรรมดาทั่วไปเพราะว่ารถล้อคันนี้สามารถเคลื่อนด้วย องศาที่เอียงได้นะครับ สามารถเคลื่อนในที่แคบได้ที่ไม่มีองศาสามารถเลี้ยวได้เราถึง ทำล้อให้มัน control ได้ไปทุกที่นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่าง
ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงโซนต่อไปเลยนะคะ น้องๆน่าสนใจมากๆเลยค่ะตัวนี้
ครับสำหรับตรงนี้ก็คือหุ่นยนต์ผจญภัยนะครับ สอนตัวนี้เราชนะการแข่งขันระดับประเทศมานะครับ เป็นเด็กของ อีเทคของเราที่สามารถทำได้หุ่นยนต์สองตัวนี้สามารถช่วยผู้ประสบภัยในที่ทุรกันดารหรือว่าที่ถนนเข้าไปยากได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น ล้อสายพานสามารถไปได้ทุกที่เลยนะครับ อันนี้คือการสาธิตนะครับ
ค่ะน้องๆสำหรับการมาเรียนที่ e-tech นะคะ เราจะมีการประกวดการแข่งขันมากมายเลยนะคะ หากน้องๆสนใจอยากเท่แล้วก็หล่อเหมือนพี่คนนี้นะคะ เราลองปรึกษาอาจารย์อยากแข่งอยากทำอะไรสามารถปรึกษาอาจารย์ได้เลยค่ะ อาจารย์ที่นี่ทุกคนใจดีมากๆเลยค่ะ จริงค่ะลองมาดูนะคะ
ต้องมาเรียนกับพี่นะคะ
ค่ะเดี๋ยวสาธิต กันเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันดีกว่าค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาน้องๆด้วยเนาะ ตามมาเลยค่ะ ต้องมา ค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงโซนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่พี่นะคะจะแนะนำให้น้องๆนะคะ ได้รู้จักกับอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นกล้องไมโครสโคปนะคะ น้องๆจะเห็นจากจอได้ว่ามันเชื่อมกันนะคะ น้องๆลองดู แผงวงจรพวกนี้นะคะ ลองเล่นดูค่ะ
นี่นะคะนี่นะคะอาจดูกันไม่ครบนะคะ
น้องๆจะเห็นนะคะว่า น้องๆลองสังเกตดูนะคะว่าน้องๆเห็นไหมว่ามันมีตัวอะไรเอ่ยไหม้หรือว่าเสียตรงไหนหรือเปล่า ค่ะอุปกรณ์พวกนี้นะคะมีขนาดที่เล็กมากเราถึงมีอุปกรณ์ตัวนี้นะคะเรียกว่ากล้องไมโครสโคปนะคะเราสามารถดูระยะของตัวนี้ค่ะซูมชัดเข้าไปได้อีกเพราะว่าปกติเราจะไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะถ้าใช้กล้องตัวนี้เราก็จะเห็นแล้วก็จะสามารถ ใช้ อุปกรณ์แก้ไขทุกๆอย่างนะคะเปลี่ยนอุปกรณ์ในแผงวงจรนี้ได้ค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่ อันนี้นะคะก็จะเป็น hot air นะคะ หรือว่าเครื่องเป่าลมร้อน เอาไว้แก้ไขตรงตัวจุดที่เสียนะคะ อย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็น ตะกั่วนะคะ มันเสียนะคะ เราก็จะใช้ hot air เป่าให้ตะกั่วมัน ละลายใช่ค่ะน้องๆเก่งมาก ใช่แล้ว ก็คือเป่าให้มันละลายนะคะ แล้วก็ ทำใหม่ให้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะอุปกรณ์ที่พี่จัดเตรียมมาให้ตรงนี้นะคะความจริงแล้วในวิทยาลัยของเราแผนก Electronic นะคะยังมีอีกเยอะมากมายเลยค่ะน้องๆแล้วก็มีทั้งตึก10นะคะที่มีอุปกรณ์เครื่อง
เป็นแค่ส่วนนี้ แขนกล
แขนกลทุกๆอย่างอุปกรณ์เย่อะแยะมากถ้าน้องๆสนใจนะคะอยากเห็นว่ามีอะไรบ้างอยากให้น้องๆลองเข้ามาเรียนที่นี่ดูค่ะจะได้รู้ว่า
ใช มาเรียนอีเล็กด้วยกันนะคะ จะรู้มาเยอะมากว่ามันมีอะไรแบบที่เรายังไม่ได้
เยอะมาก
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนนิดเท่านั้นเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ